สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nut พาทำ Channel นะครับ วันนี้จะมาพาทำแกงเขียวหวานหมูนะครับ มารับชมเลยนะครับ วัตถุดิบในการทำแกงเขียวหวานหมูนะครับ มีหมูครับ มะเขือครับ ใบมะกรูดครับ ใบโหระพาพริก กระชาย ผงชูรสครับ น้ำตาลครับ พริกแกง รสดี น้ำปลา เกลือครับ กะทิสดครับ เริ่มเลยนะครับ ขั้นตอนแรกใส่กะทิลงไปก่อนนะครับ ใส่พริกแกงครับ แล้วก็คนรวนครับ ตีมันแตกครับ ตีพริกแกงให้มันแตก ใส่หมูครับ เช้านี้เราก็จะ หาอาหารนะครับ นี้ก็เลยมาแนะนำ เมนูแกงเขียวหวานหมูนะครับ ทำง่ายๆครับ เชิญชม จนจบนะครับจะได้ทำเป็นครับ รวนหมู ให้แห้งนะครับ ขั้นตอนนี้เราใส่เครื่องปรุงไปด้วยก็ได้นะครับ จะได้เข้าเครื่องเข้า จะได้เข้าเนื้อครับ น้ำตาลไปครับ ใส่เกลือเพียงเล็กน้อยครับ รสดีครับเพียงเล็กน้อยเหมือนกันครับอันนี้ ใส่ผงชูรสครับ น้ำปลาครับ เล็กทีละน้อยครับ แล้วคนครับให้เข้ากัน ไม่ต้องคนบ่อยก็ได้ครับทิ้งไว้เลยครับ คนที่รับชม คอมเมนต์ใต้คลิปผมเลยก็ได้นะครับ ว่าให้ผม อยากให้ผมทำอาหารอะไร ให้ชม คอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ นี่ก็รวนไปเรื่อยครับ จนแห้งครับ ทำให้หมูกรอบครับผม สูตรเด็ด ผมลืมบอกครับ เทคนิคทำไม่ให้มะเขือดำนะครับ ใส่น้ำแล้วก็แช่ใส่เกลือแล้วก็ ล้างด้วยเกลือนะครับ จะ ไม่ให้มะเขือดำครับ โอเคนะครับ นี่ก็เลือกรวนไปเรื่อยๆครับ สีเริ่มเปลี่ยนแล้วครับ จนแห้งนะครับ ใกล้แล้วนะครับ ใส่กระชายลงไปครับ ใบมะกรูดครับ แล้วก็รวนต่อครับ เขือใส่ครับ เขือใส่พริกใส่ครับ เติมน้ำครับผม รอให้มะเขือสุกนะครับ แล้วค่อยใส่โหระพา เป็นอย่างสุดท้ายครับ เดือดละอุแล้วนะครับ รอจนกว่ามะเขือก็จะสุกนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ สุดท้ายครับใส่โหระพาครับ อย่าลืมใส่ใจลงไปด้วยนะครับ จะได้อร่อยอร่อย หรืออย่างหนึ่งใส่ปากครับนี่จะอร่อยครับ พูดเองเล่นเองครับ <laughs> แกงเขียวหวานก็เสร็จแล้วนะครับ พร้อมเสิร์ฟและใส่จานครับผม นี่นะครับ หน้าตาแกงเขียวหวานหมูนะครับ เป็นตาแซ่บแม่นบ่ครับ ท่านผู้ชม ที่รับชมจบไปเมื่อกี้นี่เป็นยังไงกันบ้างครับ คงจะทำอาหาร ได้สบายนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ เมนูนี้ ลองไปทำดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ